สวัสดีครับ ออกปั่นจักรยานตั้งแต่ตีห้า เนี่ยถึงหกโมงจะเข้าตลาดเนี่ยวันนี้คิด คิดเยอะจังว่าจะกินอะไรดี คิดไปคิดมานี่แกงไก่ขนมจีนเถอะ เดี๋ยวซื้อขนมจีนซื้อเส้นมาสัก เอ่อยี่สิบบาทก็พอละมั้ง แล้วก็แกงไก่ ไก่สามสิบบาท มะเขือสิบบาท นะครับพริกแกงมีอยู่แล้วพริกอ่อนซอย กระชายซอย ใบโหระพามีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ สาย แดดออกนะก็เริ่ม ทำเลยนะ กะทิอีกยี่สิบบาท เนี่ยบอก เสียงภรรยาคนสวยบอกเอาเผ็ดเผ็ด <laughs> วันนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วนะพริกแกง ไม่พอต้องเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนี่สีแดงโล่เลย คนชอบเผ็ด แกงไก่เอา แล้วก็เอาอ่อนๆเอาเละๆฟันไม่ค่อยจะมีเคี้ยวนี่ทำตามใจ นะอยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้น นะครับใส่มะเขือ ลงไปพร้อมไก่ไปเลย จะได้เคี่ยวให้มันเดือดนานๆนะฮะ อย่างอื่นก็ไว้ทีหลังได้ ใช้เวลาเยอะครับ เนี่ยทำกับข้าว กินเองเนี่ยมัน มันถูกปากเนี่ยมันถูกจริตเนาะ กะทินี่ยี่สิบบาทไม่ใช่เยอะนะ เนี่ยน้ำเยอะ เนี่ยเวลาเขาคั้นนี่มะพร้าวนี่แพง นะครับก็ น้ำตาลหวานนำหน่อย เนี่ยเค็มก็เค็มด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย แค่นั้นแหละ น้ำปลาเกลือไม่ต้องใส่ นี่ใบมะกรูดฉีก นะโรยให้ทั่วให้ ถูกความร้อนคลุกเคล้าให้ให้ ให้เต็มกระทะเลยกระชายซอย นี่ขาดไม่ได้ ตรงนี้กินกันไปเถอะ เข้าปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนไปเลย พริกอ่อนซอย นี่ตามด้วยใบโหระพา ปลูกไว้เยอะ เด็ดแล้วก็ไม่หยุดสักทีก็เด็ดเรื่อยเอาเยอะไปเลย เนี่ยหอม นะกลิ่นหอมฟุ้งเลยทีเดียว ตักใส่ถ้วยได้หนึ่งถ้วยกินกันสองคน คนละครึ่ง โอเค อ่าลงจานเลยครับ เนี่ยวันนี้กินเต็มที่เลยมื้อเดียวกินเยอะ ไม่เป็นไร กลางวันกับเย็นเราไม่กินละ นี่ครับก็ตัก แกงราด ช้อนส้อมคู่ใจสวัสดีครับ